ขอดูรถเก๋งสีแดงหน่อยครับบิ๊กสระแก้ว
สีแดง
สีอื่นไม่เอาเอาสีแดงสีเดียว
สีแดงสีเดียวรวมแดงเลยนะ
<laughs> รวมแดงเลยดีกว่ามา
เอาไป อ่ะซูซูกิสวิฟ ก็ผ่อนประมาณ 5,000 ละมั้งปีนี้
สวิฟผ่อน 5,000 ปี
ปี 18
18 19 ถามหน่อยดิไอ้สีแดงนี่มัน ขายไม่ได้หรือว่า เอามาเยอะหรือว่ายังไงมันขายดีหรือยังไงทำไมเอาแต่สี
คือมันขายดีแล้วมันเยอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอามาเร่งหน่อย ไม่ใช่ไปขายไม่ดีขายดีแต่ว่ามันเยอะเกินเอามาเยอะเกินก็เลยต้องมาเร่งหน่อย
<laughs> ขายดี มันเยอะเกิน <laughs>
นะ เอามาดู อันนี้ปี22มั้ง
ผ่อน 5,000 กว่า
5,000 6,000นะไม่เกินนี้หรอกนะ อันนี้เป็นมิตซูบิชิอะไรแอททรา
แอททาตัวนี้เป็นตัวพิเศษหลังคาดำ
เป็น limited ตัวแอททรา
Limited Edition Vios สายซิ่ง
ใครอยากได้รถซิ่งๆหน่อยมานี้เลยพี่ยอด
อันนี้กับสีมาไหมหรือสีเดิม
ล้อ TE สีเดิมสีแดง
อ๋อนี่สีแดงเดิมเลยนะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ
ใช่ ฝาคาร์บอนนะมีล้อ TE 37แล้วก็มีทิฟฟี่อยู่4ตัว ZD 1ตัว อันนี้สวยเลยแจ่ม
ปี 2014
ใช่
เครื่อง 1,500 J ล้อแม็ก
TE 37
ใช่เหรอ
ใช่ดิ แม่มึงเถียงกู กูเจ้าพ่อรถแต่งไอ้ห่า
<laughs> นี่ แต่ทำไมมันคือสีขาว
เอ้ยต้องพ่นสีขาวไง
อ๋อโอเค
เอารถเก๋งอะ BMG อะอันนี้เรียกว่ารถเก๋งไหม
อ่ะรถเก๋ง MJ
SUV
เขาเรียกว่าเป็นตัว HS ตัวนี้หลังคาสลูปนะ
เป็น compact car
มีตัวธรรมดาแล้วก็ตัวหลังคาสลูป
มันจะตัวคือ ZS HS อะไรสักอย่างนี่แหละ นะ ผ่อนประมาณ 7,000 มั้ง 6-7,000 มั้งรถมัน 300,000 400,000 แถวนี้เอง
เหลือผ่อน 6,000 ตัวเนี้ย
มันหายไปครึ่งนึงอะ
ใช่
ราคาแต่ก่อนเกือบล้านมั้ง
เกือบล้าน
มีเหลืออยู่3คันเอามาเป็น10คันนะเหลือแค่นี้แล้วรีบมาเอา
สีแดงสีดำไม่เอาพี่
สีดำไม่เอาก็ไม่เอาสีแดงก็เอาไปดิ
<laughs> ผมจะดูสีแดง
นี่สีแดง อันนี้มาด้า3
Mazda 3ผ่อน 6,000
รถเพิ่งมายังไม่ได้เก็บงานเดี๋ยวรอเก็บ มีข้างหน้า
นี่รถเวลามาก็จะมีริ้วมีรอยเป็นเรื่องปกตินะ
ใช่เรื่องปกติใครขับไม่เฉียวเลยผมเอามาโชว์หน่อยดิ
<laughs> ไม่ใช่แบบว่าพี่ รถเวลามาเนี่ยไม่ใช่มาแต่หัวมาครึ่งคันอันนี้ไม่ใช่มันก็จะมือสองก็จะมีริ้วรอยปกติ
อ่ะสีแดงเอาสีอื่นข้าม
สีอื่นข้ามเพราะผมไม่ดูผมจะดูแต่แดง
นี่สีแดงเหลือคันเดียวหมดแล้ว แต่ก่อนอะมีเป็น10เลยที่เหลือน้อยละ
โอ้หมดด้วยนะ
หมดแล้ว
เมื่อก่อนจอดเต็มแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้แสดงว่ามันขายได้อยู่นะ
ขายได้ อันนี้สันมาร์ท
4,000 4,000
200,000 กว่าบาทมั้งอันเนี้ย
ผ่อน 4,000 ออโต้ด้วยไม่ใช่ธรรมดานะออโต้
ออโต้เกียร์ธรรมดาขายแล้ว
ธรรมดาขายด้วย
อ๋อเกมราขายแล้ว
หรือ
อ๋อ
ขับไปขับมาจอดอยู่ข้างในอีก
ดูกระบะเงินสดเลยมาสีแดงมาเนี่ยเอา
ไม่ น่ามีหรอก ไปกระบะเงินสดไป
สีแดง 300,000 กว่าบาทเอง
สีแดงนะวันนี้รวมเฉพาะสีแดงนะ สีอื่นมึงห้ามรีวิวนะ
<laughs> สีอื่นห้ามรีวิว
เอาแถมบ่อปลาด้วย แถมบ่อปลาไป
<laughs> ดีนะไม่รู้อ่ะ
อันนี้กี่บาทเนี่ย
3 กว่าปี 19
ปี 19เดี๋ยวขายให้ถูกกว่านี้
เอาเดี๋ยวบิ๊กสระแก้วเดี๋ยวลดราคาให้
ใครจะมาซื้อเดี๋ยวลดราคาให้ ราคาตอนนี้ไม่รู้มาต่อเอา
มาต่อหน้างาน
เพราะว่าจากถ้าเกิดใครติดตามอาจจะเห็นว่ารถสีผมเยอะมาก
ใช่
ตอนเนี้ยเหลืออยู่ 5-6 คันแล้วมั้ง
ใช่ก็เห็นบางทีตั้งไว้300,000บ้างพอมาถึงขายเขา
200,000 กว่า
180,000ก็มี200,000 กว่าก็มี
ใช่คือผมขี้เกียจพูดไงให้คนมาอยากได้จริงๆค่อยมาต่อ คือเบื่อน้ำลาย
<laughs> อยากได้ของแท้ไอ้ต่อแล้ว
แซวเล่นนะครับ <laughs> คือผมอยากหยอก FC นะ โอเคขออันหนึ่ง โอเค
ขอบคุณครับ
ไปเหลืออีกคันหนึ่งสีแดงไปเอานู้น
จอดเอียงอยู่แล้วมันขวบมาบ่อยที่ไหน
เลยว่าเอามาเห็นมุกกล่องเลย
ฮะ
รถเจ้ามันขวบมาบ่อยมันคือจอดเอียงเนี่ย
ดูดิ
เป็นหัวหน้าคนไม่ได้เนี่ย มันลำเอียงจอดเอียง <laughs> ลำเอียง
อันนี้ก็เดี๋ยวมาขายถูกๆมาต่อแล้วกัน
ตัวนี้ยางแบนข้างหนึ่งนะครับมันละเอียง
แต่เดี๋ยวมันไม่แบนวะมันก็ไม่แบนนี่หว่าอ๋
เติมแล้วเติมลมแล้ว
อไม่คือพื้นที่มันเอียง
อ๋อพื้นที่มันเอียง
ไม่มันเอียงแต่ว่าเติมลมแล้วแล้วพื้นที่มันเอียงด้วย
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเค
รถสีแดงหมดแล้ว
แค่นี้นะ
แค่นี้แหละ
อันนี้300,000 กว่าบาท4 ประตู
300,000 กว่าบาท
ถ้าหมดนี้ก็หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้ว คือมันเป็นรถดีเหมือนกันแหละแต่ว่าแค่มันกลับสีมันจ่ายไฟแนนซ์ไม่ได้รถลูกเมียน้อย นะแต่ราคาถูกกว่าเยอะ
ถูกกว่าเยอะ
ถูกกว่าตลาดเยอะเป็นหลายหมื่นเป็นแสนอะมาเอาแล้วกันถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับกับผมบิ๊กสระแก้วนะครับเกษมรถซิ่งนะครับรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของเดียวกับปั๊มปตทเฮียพลสั่งลุยซ่อนน้องจัดเต็มครับสวัสดีครับผม